กันจอมพลัง ลั่น ตัดขาด เลิกช่วยแม่แบงค์เลสเตอร์ ฝากดึงสติแรง จากกรณีเมื่อวันที่ สาม มกราคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา นางวนิดา สังข์ฤทธิ์ หรือว่าแม่ของแบงค์เลสเตอร์ อินฟลูเอนเซอร์สู้ชีวิต เดินทางเข้าพบนายเอกภพเหลืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด เพื่อร้องขอความช่วยเหลือหางานให้ทำ หลังถูกบริษัทรปภ.ให้ออกจากงาน ทำให้ไม่มีรายได้ แม่แบงค์เลสเตอร์เล่าว่า ตนเพิ่งถูกไล่ออกจากงานมาได้สองวัน ซึ่งก่อนหน้านี้เพจอีซอได้โพสต์ว่าตนเองเกี่ยวข้องกับการกินเหล้า ซึ่งทำให้ตนเองถูกหาว่าตนเองเป็นคนขี้เมา ทั้งๆที่ไม่เคยกินเหล้า ซึ่งตรงนี้ทำให้ลูกบ้านมองไม่ดี ประกอบกับที่ผ่านมามีลูกบ้านบางคนไม่พอใจ ที่ตนเองเข้มงวดในเรื่องของการเข้าออกหมู่บ้านของคนที่ไม่มีบัตรเข้าออก ทำให้มีเรื่องร้องเรียนไปถึงบริษัท และไล่ให้ตนเองออกจากงาน ซึ่งส่วนนี้ตนเองมองว่าทำไมบริษัทไม่รับฟังตนเอง ถ้าบอกตนเองเมาก็ให้หาหลักฐานมา การที่เข้มงานขอแลกบัตรคนเข้าออกเป็นสิ่งที่ไม่ดี และจะมีกฎระเบียบไว้เพื่ออะไร จะมีรปภ.ไว้ทำไม หลังออกจากงานมาตอนนี้เหลือเงินที่ได้จากคุณหนุ่มมา สองพัน กว่าบาท ซึ่งก็คงไม่พอใช้จ่าย พยายามหางานแล้วแต่ก็ไม่มีใครรับ ตอนนี้ได้แต่นอน ไม่ไปไหน เพราะเชื่อว่าถ้านอนเฉยๆ ก็จะทำให้ไม่หิว ล่าสุดวันที่ สี่ มกราคม สองห้าหกแปด กันจอมพลังได้ให้สัมภาษณ์ถึงแม่แบงค์เลสเตอร์ ประกาศตัดขาดการช่วยเหลือนับจากนี้ไป ที่ผ่านมาก็มักจะให้ทีมงานเตือนแม่ของแบงค์เรื่องการพูดจาทุกวัน เพราะถ้าแม่พลาดตนเองก็จะโดนด้วย และเรื่องที่แม่แบงค์พูดถึงแม่แบงค์ปล่อยเงินกู้ ตนเองก็ยังเตือนว่าถ้าไม่มีอะไรจะพูดก็ไม่ต้องพูด ไม่อยากจะพูดถึงเรื่องเงินที่เกี่ยวข้องกับแม่แบงค์อีก และตอนนี้ทางกันจอมพลังก็ขอตัดขาดการช่วยเหลือไปแล้ว และสุดท้ายได้ขอฝากถึงแม่แบงค์เลสเตอร์ว่า ให้แม่พูดให้น้อยๆ เพราะวันนี้แบงค์จากไปด้วยความรักความสงสาร ทุกคนบนโลกไม่ควรเกิดแบบนี้ แต่การที่แม่ออกมาทำอะไรแบบนี้ทำให้คนสงสารแบงค์น้อยลง และสิ่งที่แม่พูดยังเรื่องปล่อยเงินกู้ไม่ได้มีประโยชน์อะไร ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ